บุญกรรมอะไรหนอทำให้นายพรานซึ่งมีอาชีพล่าเนื้อกับบุตรทั้งสิบสี่คนนั้นได้บรรลุโสดาบันอ่าตรงนี้สำคัญทีนี้ท่านทั้งหลายย้อนไปอดีตชาติ นายกุกุตมิตรนี่ได้เป็นเศรษฐีเศรษฐีบ้านนอกนะแต่มีแรงศรัทธามากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนมีพระนามว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งพุทธันดรก่อนพระพุทธเจ้าองค์นี้สมัยนั้นเขาสร้างเจดีย์กัน ชาวบ้านชาวช่องไปสร้างเจดีย์ เศรษฐีบ้านนอกอดีตชาตินายกุกุตมิตรก็ไปไปร่วมกับเขาด้วยแรงศรัทธา พอสร้างเจดีย์แล้วจะมี ตรงยอดเจดีย์ซึ่งต้องใช้ทรัพย์มาก เขาเสียสละทรัพย์หนึ่งโกฏ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากพอเสียสละทรัพย์ได้หนึ่งโกฏว่าเป็นหัวหน้าเศรษฐีในเมืองได้ทราบข่าวทีนี้เกทับอ้าวเราให้สองโกฏ เขาก็ให้ไปเพิ่มขึ้นไปอีกเป็นสามโกฏสี่โกฏห้าโกฏเกทับกันไปทับกันมาถึงเก้าโกฏ เขาก็เลยคิดว่า ถ้าเราให้ไปอย่างนี้ทางโน้นก็ให้ไม่มีที่สิ้นสุดจนถึงสี่สิบโกฏนั่น ก็เลยเกิดปัญญาขึ้นว่า งั้นเราจะให้เท่าที่เราให้นี้แต่จะ เรียกลูกๆและภรรยาทั้งเจ็ดคนมานี่ มาถวายตัวกับเจดีย์จะให้การดูแลอุปถากอุปถัมภ์ค้ำชูไปตลอด ตรงนี้แหละเศรษฐีในเมืองให้ไม่ได้ทีนี้ มีทรัพย์มากก็จริงแต่ไม่สามารถเสียสละเวลาเสียสละลูกๆรวบรวมลูกๆมามอบตัวกับพระเจดีย์ได้ชาวบ้านทั้งหลายเลยให้เศรษฐีบ้านนอก อดีตชาติของนายกุกุตมิตรนี่เป็นหัวหน้าในการจัดสร้างและก็ดูแลเจดีย์ตรงนั้นมาตลอดมาแล้วก็ขึ้นไปสู่บนสวรรค์ พอลงมาเกิดในชาติปัจจุบันสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าโคดมของเรานี่ ภรรยานั้นเกิดในตระกูลเศรษฐีก็เป็นโสดาบันก่อนใคร ส่วนฝ่ายสามีคือนายกุกุตมิตร ธรรมดาคติของผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมเป็นสิ่งไม่แน่นอนเป็นภาระอันตรายด้วยวิบากกรรมได้ดึงเขาพลัดหลงไปเกิดในตระกูลของนายพรานล่าเนื้อ ทำไมจึงต้องมาเจอกันก็เพราะเคยสร้างเจดีย์ด้วยกันไง อีกคนเป็นธิดาอยู่ปราสาทชั้นเจ็ดอีกคนเป็นนายพรานล่าเนื้อขับเกวียนผ่านไปแค่เจอ ครั้งแรกก็ปิ๊งแล้ว ชอบแบบสุดใจแล้วและต้องเป็นคู่คนนี้ให้ได้คือบุญไง ดังนั้นถึงเขาจะเป็นพรานล่าเนื้อแต่บุญเก่าก็มีลูกชายทั้งเจ็ด ลูกๆทั้งเจ็ดนั้นลงบนสวรรค์มาเกิดด้วย กับพ่อแม่คนเดิม เพราะเคยทำบุญร่วมกันเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันลูกๆเรานี่คือบุญบารมีของเราคือบุญที่เชื่อมกัน เมื่อมาเกิดแล้วอานิสงส์ในการจัดสร้างเจดีย์ดูแลพระเจดีย์นั้นไหว้พระสวดมนต์ทำความสะอาดพระเจดีย์พระ กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นส่งผลให้พระพุทธองค์ได้มาโปรดและก็ได้เป็นพระโสดาบันทั้งเจ็ดคนนั่นคือทำบุญกับพุทธะไหว้พระธาตุเห็นไหมเรามาถวายมาบูชาอานิสงส์ย่อมยิ่งใหญ่ข้างหน้าถ้าปรารถนาดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันมรรคเบื้องต้นย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ และก็ยังอยู่ทางโลกเหมือนเดิมแต่เป็นคนดีในทางโลกดังนั้น ในเรื่องที่มากล่าววันนี้เป็นนัยยะให้ท่านทั้งหลายว่าตอนนี้โลกมันเดือดร้อนมันบีบคั้นยังไงก็แล้วแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรคนดีลูกของพระศาสดาก็ยังจะสามารถดำรงชีวิตได้ อย่างปลอดภัยและจะเกี่ยวคนอื่นให้พ้นภัยตามตัวเองที่พ้นจากภัยแล้วด้วยดังนั้นวันนี้พระคุณเจ้าขอให้กำลังใจเจ้าทั้งหลายให้นำเรื่องของนายพรานกุกุตมิตรกับธิดา กับลูกชายทั้งเจ็ดสะใภ้ทั้งเจ็ดเนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบหกคนนี่ในการบรรลุธรรมนี่มาเป็นนัยยะในการดำเนินชีวิตแม้จะมีอุปสรรคก็จงอย่าท้อวันนี้พระอาจารย์ยุทธศักดิ์ได้มาบอกแล้วคนเราได้มาพบมาเจอกันนั่นคือบุญวาสนาเมื่อบุญเก่านำพาเราทั้งหลายมาพบเจอกัน ก็จงสร้างเหตุในปัจจุบันคือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน บุญเก่าหนุนนำมามีความเกื้อกูลในปัจจุบันท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขความเจริญมาต่อยอดบุญให้ซึ่งกันและกันมาต่อยอดปัญญาให้แก่กันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกเต้าเหล่าหลานในครอบครัวหรือพุทธบริษัททั้งหลายมาพบมาเจอกันแล้วต้องขอบคุณบุญที่นำเรามาเจอกันจงเอาบุญที่นำพามาเจอกันนี้ต่อยอดด้วยกุศลถึงองค์พระศาสดาองค์แห่งพุทธธรรมะองค์แห่งความสุขความเจริญองค์แห่งความเยือกเย็นนั่นคือหนทางสายกลางอันเรียบง่ายดังมรรคมีองค์แปดขอท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยพระธรรมขององค์พระศาสดาถึงมงคลสามสิบแปดทุกประการเทอญ